ใครขี้งอนที่สุดในวง
จินวุกพี่จินครับ
เอกฉันท์
เปอร์เปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยเปอร์
ทำไมเปอร์ไม่มากอดพี่บ้าง
ใครใช้เวลาแต่งตัวนานที่สุดในวง
เน็ก
ตอนที่เปลี่ยนเสื้อ
มีอยู่คนหนึ่ง
มีอยู่คนหนึ่ง
จะตามมาคนสุดท้ายเลย
ใครตอบแชทช้าที่สุดในวง
อุ้ย
พี่ขุนเหรอยอมรับแต่โดยดี
3 อาทิตย์4 อาทิตย์2 เดือน 3 เดือนแล้วผมก็ตอนนี้ยังไม่อ่านแชทผมเลยครับ
ใครพึมพำเก่งที่สุดในวง
สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ใน
Mint Magazine คอลัมน์ Mint Debut
ช่วงใครจุดจุดจุดที่สุดในวงครับ
ข้อแรก ใครขี้งอนที่สุดในวง
1
2 3 2 3 2 3
จินวุก
พี่จินครับ
เอกฉันท์
คือจินอ่ะเป็นคนที่แบบขี้งอนน้อยใจง่ายมาก คือมาอยู่กับจินทุกวันทั้งวันใช่ไหมแล้วพอช่วงนี้เริ่มเปิดเทอมแล้วพอกลับบ้านมาจินก็จะแบบช่วงนี้พี่มาร์คไม่ค่อยอยู่กับจินเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเลย
เขาจะงอนได้ทุกเรื่องแบบน่ารักเป็นงอนสไตล์แบบน่ารักน่ารักพอเปอร์ไม่กอดอย่างนี้ก็จะเปอร์เปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยเปอร์
จินจะมีเสียงแบบเวลาเสียงอ่อนๆของจินเวลาจิน
ทำไมเปอร์ไม่มากอดพี่บ้าง
เออก็จะแบบเฮ้ยทำไมไม่ชวนพี่เล่นบ้างทำไมไม่เล่นกับพี่บ้างพอสมมติเราไปเล่นกับคนอื่นมากกว่าพี่จินก็จะแบบเนี่ยแก้มพี่ก็มีให้จับนะ ทำไมแบบไม่จับแก้มพี่แล้วผมจับแก้มพี่ไทยอย่างเงี้ยพี่จินจะเดินอย่างเงี้ยอย่างนี้ตลอด
ไม่คือผมไม่ได้งอนจริงจังผมแค่
เล่น
ผมแค่บิวให้มันนั่นแหละครับไม่รู้จะอธิบายยังไง
ใครใช้เวลาแต่งตัวนานที่สุดในวง 1 2 3 2 3
เน็ก
2 3
อ๋อเออ
ในเจ้าพ่อสไตลิสต์แห่งวงฮะแบบก็จะมีความแบบเติมนู่นเติมนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่งเติมเสริมหล่อครับก็ตามสไตล์ครับมันก็เลยนานแต่ก็ออกมาดีทุกรอบ นี่ชมอยู่นะเนี่ยเน็ก
แต่แต่งตัวนี่คือเน็ก100%เพราะว่าผมพูดได้ผมนอนอยู่กับเน็กคือมันเน็กจะแบบสมมติเขานัดประมาณ6 โมงเงี้ยผมเนี่ยจะตื่นประมาณตี 5:45เน็กจะตื่นมาประมาณตี 5คือชั่วโมงนึงก่อนเลยเน็กตื่นมาก่อนผมเดี๋ยวนี้แบบใช้เวลาไปอาบน้ำมานั่งกระจกวางทาครีมอะไรเงี้ยชั่วโมงนึงแต่ผมแบบ15 นาทีผมเสร็จก่อนเน็กเงี้ย
fitting อ่ะเน็กออกมาคนสุดท้ายตลอดเลยครับมีรอบหนึ่งที่เราแบบ fitting แบบเปลี่ยนชุดด้วยกันพร้อมกันทุกคนและเน็กจะเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาตลอด
ตอนที่เปลี่ยนเสื้อคนแรกๆที่ออกมาคือมาร์คกับอลันพอที่เหลือก็ค่อยๆตามมาแต่ว่า
มีอยู่คนหนึ่ง
มีอยู่คนหนึ่ง
จะตามมาคนสุดท้ายเลย
ใช่แล้วเดินชิลมากคนอื่นนี่คือวิ่งออกมา
แต่ว่าคือเข้าใจได้เพราะเขาเดินมาพร้อมแบบ prop ต่างๆ
ใช่คือชุดผมใน stage มันแบบมันค่อนข้างจัดเต็มครับผมแล้วก็แบบตอนเปลี่ยนมันก็มีปัญหาไงแบบเสื้อมันกระดุมมันติดไม่ติดกางเกงดึงไม่ขึ้นเพราะว่าตัวเองเป็นคนสะโพกใหญ่แต่ว่าส่วนตัวที่ผมชี้ตัวเองอะผมรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันละกันรู้สึกว่าเวลาผมจะออกไปข้างนอกหรือว่าจะแต่งตัวอะไรทีเนี่ยผมรู้สึกว่าคือต้องคิดนานอะเฮ้ยเสื้อตัวนี้กับอันนี้มันดีไหมหรือบางทีผมอาจจะเปิด Pinterest อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูว่าแบบสไตล์ชุดอันนี้วันนี้จะแต่งไงดี หรือแบบบางทีก็เปิดเว็บที่แบบจับคู่สีบอกเอ๊ะเรามีชุดสีนี้เราใส่สีอะไรดีจะใช้เวลาตรงนี้เยอะครับผมใส่สร้อยใส่เปลี่ยนไปเรื่อยผมใช้เวลาแต่งตัวนานมาก
ใครตกคนเก่งที่สุดในวง1 2 3
เน็กครับ
เน็กเอ้า
2 3อ่ะ2 3
พี่มาร์ค
เสียงเอกฉันท์อยู่นะน้องเน็ก
หล่อหล่อมาก เมนเน็กได้เฉลยเลย
จริงๆเน็กก็หล่อแต่ถ้าไม่เท่าผมหล่อจริง
เฮ้ยไปแข่งกันซะแล้ว
ว่าพี่เนกเขาแบบรู้ว่าต้องทำอะไรแล้ว
รู้ว่าต้องทำอะไร
เขาจะเตรียมมาดีช็อตนี้สมมติไอ้ช็อตนี้เดี๋ยวจะยิ้มให้แฟนคลับฝั่งนู้นปั๊บแล้วนิดนึงสัก2 วิแล้วจะหันมาฝั่งนี้เตรียมมาหมดแล้ว
ที่ผมชี้ตัวเองคือไม่ได้จะอวยหรืออะไรก็เราเปิด Twitter ไปแล้วก็เจอแฟนคลับพูดแบบนี้กับถึงเราเยอะผมก็เลยแบบก็ผมละกันแค่นี้เลยครับผมฟังคนอื่นมา
แต่ก็มีหลายคนนะเลือกพี่เนก ก่อนนะ
ผมรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนคนอื่น
ผมจำได้อย่างหนึ่งคือตอนนั้นมันคอนเสิร์ตของกลุ่มเอสนะฮะแล้วเหมือนเพลงพี่มีฟุตเข้ามาแล้วเขาพูดเพลงชื่อนี่นะคะมั้งแล้วเหมือนพี่มาแค่พูดเขาว่านี่นะคะคำเดียวครับแบบคนคิดทั้งหอเลยผมมาพิมพ์พูดตั้งนานไม่ เงียบไม่พูด
กลายเป็นว่าแบบนี้เลย
น้อยใจเฉย
พี่มาร์คจะมีความแบบ
ไม่น้อยใจหนักอ่ะ
ใช่แบบไม่ต้องมาแพรวๆอะไรมากแต่ว่าเขาอยู่เฉยๆแล้วก็จะมีคนมาแบบน้องมาของเขาเอง
แบบนิ่งๆยิ้ม
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมกับคอปเปอร์ก็พิมพ์กันแทบตายอ่ะ ยังไม่มีใครมาอะไรขนาดนั้นเลย
ไม่เก็ตฉับอ่ะ
พี่มาคือแบบ feel อยู่นิ่งๆคนก็โดนตก
ตกด้วยความสามารถ
นี่
ก็คือพี่มาเขาน่ารักแบบว่าเวลาพูดหรือว่าเวลาแบบขยับตัวอะไรก็จะมีความแบบบล็อกแบ็คแบบที่แฟนเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
บล็อกแบ็คนั่นแหละ
ใครตอบแชทช้าที่สุดในวง1 2 3 2 3 1 2 3
เฮ้ย
อ๋อ
พี่ขุนเหรอ พี่ขุนน่าจะ
เพราะว่าพี่ขุนน่ะคือผมรู้จักเขามาตั้งนานแล้วแล้วเขาเหมือนแบบชอบปิดเสียงเตือนไว้คือแบบเวลาเราโทรไปหรือเราส่งข้อความไปเนี่ยก็จะติดต่อเขายากนิดนึงเขาจะชอบเหมือนแบบว่างๆเขาจะชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เหมือนแบบถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยให้เราติดต่อเขาไม่ได้
แต่พี่ขุนจริงๆเวลาถ้าแกมาแกจะมายาวเลยแบบว่าแกตอบทีนึงก็คือยาวแบบว่าเหมือนคุยคนเดียวเลยตอบยาวๆแต่ถ้าหายก็หายเลย
ยอมรับแต่โดยดี
ใช่พี่มาร์คใช่พี่มาร์คครับ
พี่มาร์คด้วยจริงๆแบบคือด้วยความที่ในกลุ่มอ่ะคือจะเห็นเลยว่ามันไม่เคยตอบแชทกลุ่มเลยเพราะว่ามีคนสร้างกลุ่มอยู่เยอะมากๆแล้วก็คือชื่อคล้ายๆกันหมดเลยแล้วแบบส่งมาก็คล้ายๆกันผมงงไปหมดเลยว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนครับก็เลยไม่ได้เข้าไปอ่านในสักกลุ่มเลยจนกว่าจะมีคนส่งมาว่า
mention ถึงพี่
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบส่ง TikTok อะไรไปอย่างเงี้ยอะไรฮาๆตลกๆคือพี่มาคนกดอ่านคนแรกเลยนะยิ่งถ้าเวลาแบบตีสองตีสามเงี้ยฮ่าพิมพ์กลับมา อย่างรวดเร็ว
เวลาของเขา
เวลา
แต่เวลาส่งคลิปอะไรอย่างงี้มาดูตลอด
ของผมเอเอ
โอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยน
ไม่เคยคุยแชทกับเอเนี่ย
ผมจำได้ว่าวันนั้นผมก็คุยกับเขาอยู่คือตอนแรกก็คุยกันคุยสักพักหายแล้วเสร็จปุ๊บผมก็จะเข้าไปคุยเขาอีกรอบประมาณ2 อาทิตย์ต่อมาครับก็ยังไม่เห็นว่าขึ้นว่าอ่านแล้วเสร็จปุ๊บผมก็ยังไม่ได้พิมพ์อะไรก็เลยพิมพ์อย่างอื่นไปแทนสักพักมาอีกที3 อาทิตย์4 อาทิตย์2 เดือน3 เดือนแล้วผมก็ตอนนี้เอก็ยังไม่อ่านแชทผมเลยครับ
3 เดือนนี่3 mission เลยนะ
แล้ว
ใช่ผมก็สงสัยเหมือนกัน
เจ้าตัวก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน
เอฮัลโหล
ไม่ตอบไม่ตอบ
ไม่ตอบเลยตอนนี้น่าจะส่งไปฝันดีล่าสุดมาครับแล้วก็ไม่อ่าน
จริงไหมจำได้ไหม
จำไม่ได้ อาจจะไม่เห็น
อ๋อก็คือเมินไปเลย
ใช่
แล้วปกติเอตอบ
อาจจะตกไปข้างล่างตกไปไกลแล้วมั้งตอนเนี้ย
ปกติเอตอบแชทช้าหรือเร็ว
ก็แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าถ้าอยากตอบมันก็จะตอบเร็ว แต่ว่าบางครั้งมันก็แบบว่าเห็นแล้วมันก็ขี้เกียจตอบตอนนี้แล้วมันก็ดองไปแล้วมันก็ลืมตอบ
อ๋อ ใช่ใช่
ใครเป็นคนที่ถ่าย vlog ได้เก่งมากที่สุดในวง1 2 3 2 3
ทำไมผมชี้ตัวเองตลอดเลยวะ
1 2 3
เฮ้ยใครไม่รู้เลย
ผมชอบของไทยเพราะว่าจำได้ไทยเป็นคนไม่มี vlog แรกสุดเลยที่เขาไม่ทำ
ไก่กับไข่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
แล้วแบบ
นักข่าวไทย
แล้วคือคนอื่นทำแบบเหมือนแบบใช้ชีวิตโซเชียลธรรมดามากแต่ไทยแบบมาคำถามแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันมาเลยแบบเฮ้ยคนนี้มันแบบมันเฟี้ยวเว้ยแล้วก็มีอันหนึงที่แบบว่าไทยพูดว่าอะไรนะแบบอะไร see you at school
see you at school
เจอกันครับ school
เจอกันครับ school
โคตรชอบเลยแบบรู้สึกว่า มันเฟี้ยว
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดผมถูกครับ
นี่
FC ตัวดี
ชอบไทยครับชายานนท์เจ้าวะ
ใช่ใช่ใช่
วงเดียวกันไหมเนี่ยผมจะเน้นถ่ายแบบไม่ให้ตัดผมไม่อยากตัดขี้เกียจไปตัดแบบว่าเน้น long take ทีเดียวเลยเพราะว่า
เน้นสนุก
เน้นแบบว่าถ่ายทีเดียวเลยไม่ต้องตัดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าจะธรรมชาติดีแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาในการใส่เอฟเฟกต์ด้วย
เปิ้ลเลือกพีมครับ
พีม
ไม่รู้ว่าถ่ายเก่งไหมแต่ว่าพอตัดออกมาแล้วมันสนุกอะแบบเหมือนพีมมี sense variety แบบเวลาดูแล้วมันขำอะเวลามันใส่ sound อะไรที่แบบตุ้งติ้งติ้งตังตุ้งอะไรเงี้ยมีความแบบตลกอะแล้วก็ซูมหน้าคนอย่างเงี้ยต้องไปดู vlog อันนี้นะครับ vlog ที่กินข้าวผัดนะครับ vlog นั้นฮามากพี่ฮาร์ดชนไป3 รอบชนหัวโขกไป3 รอบ
รู้สึกว่าแบบว่าพอดู vlog ทีมแล้วมันแบบว่ามันดูได้นานเพราะมันตลกแล้วมันก็แบบว่าใส่เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยตัดต่อดี
sense variety
vlog ที่ผมทำออกมามันดูแบบมันดูธรรมดาแล้วคิดว่ามันดูน่าจะดูสนุก
ผมมาร์คคริสครับทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับน้อยแต่มาก
น้อยจริงครับ2 นาทีครับบล็อก
2 นาทีแสนวิว
แต่แบบ2 นาทีมีอะไรไง
ผมมีอะไรวะ
สวัสดีครับมาครับวันนี้ New Year Happy New Year
สวัสดีครับมาครับแล้วก็เพลงมาแล้ว ไล่มันมีคลิปนึงสวัสดีครับผมมาครับนั่งขูดกระดาษ5 นาที
โคตรคลิป5 นาทีเพลงไปแล้ว2
เพลงมาแล้ว2 นาที3 นาทีนั่งขูดกระดาษไม่คุยกับคนดูอีก30 วิสวัสดีครับผมไปแล้วครับวันนี้
เลยมิสเตอร์เองไงแบบว่าขายความ
น้อยแต่มากครับ
ใครขี้อ้อนที่สุดในวง1 2 3 1 2 3
จีนุก
ไม่คือจินวุกจะเป็นแบบว่าคือตอนแรกจินวุกจะงอนใช่ป่ะแล้วพองอนแล้วจินวุกก็จะแบบมาอ้อนแบบนี่ทำไมแบบไม่สนใจจินบ้างเลยอะไร
แบบทำไมแบบพี่เปลี่ยนไป
อะไร
feel แบบอยากให้เล่นด้วย
พอนอยปุ๊บก็แบบอ้อนด้วยนอยด้วยสองอย่างรวมกัน
ไหนพี่จีนลองอ้อนน้องให้ดูหน่อย
อ้อนเก่งนะ
นี่แบบนี้ก็อ้อนแล้วเนี่ย
อ้อนเก่ง
อันนี้คืออ้อนอยู่
อ้อนอยู่นี่อ้อนเหรอ
ใครพึมพำเก่งที่สุดในวง
โอ้โห
1 2 3 2 3
อ่ะ
สองคนอ่ะผมชี้สองคนเลย
ผม
คอปเปอร์
คอปเปอร์พีม
คู่หู TikToker
จริงๆก็มีคนนึงแต่อาจจะยังไม่พึมพำเท่าก็มีภูด้วย แต่คือถ้าพีมกับเปอร์คือจะมีความพึมพำแบบไม่รู้ว่าเนื้อคืออะไรแต่พึมพำไปก่อนคืออ้าปากแบบ
เราว่าพีมอ่ะยังมีความแบบเป๊ะในเนื้อ
เปอร์นี่คือ
ไปเลย
เปิดเพลงครั้งแรกแล้วเอาเลย
มันดามันมาก
แบบถั่วงาถั่วงาถั่วงาก็ได้
อีเปอร์แบบเปอร์จำเนื้อไม่ได้ที่เกียจจำอะไรเงี้ยเปอร์เจอแผ่นเสียงแบบเฮ้ยแผ่นเสียงนี้แบบคนเล่นเยอะอะไรเงี้ยแล้วเปอร์ก็อยากเล่นแต่ว่าเปอร์ไม่มีเวลาแบบต้องแบบมานั่งฟังนั่งจำเยอะเปอร์ก็เลย อะไรเงี้ยทำไป
มันไม่มีเทคนิคครับเพราะมันอยู่ที่ instinct มันอยู่ที่สัญชาตญาณคือผมก็นั่งแค่ขยับปากแต่ว่าบางทีก็คนอื่นอาจจะถ่ายแล้วแบบ lip sync ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายใหม่แต่ว่าผมกับคอปเปอร์จะแบบถ้าไม่ตรงก็ลงไปเลย
take เดียวจบ
take เดียวจบรีบถ่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นหัวหน้าแก๊งกับรองหัวหน้าแก๊ง
คือผมรู้สึกว่า take แรกก็ดีที่สุดครับ
ใช่
แต่คนนี้เป็นเลขาแก๊งครับต้องบีบตลอดต้องให้หัวหน้ากับรองหัวหน้ามาบีบตลอดนี่ซ้ายหน่อยขวาหน่อย
แต่ผมรู้สึกว่าของพีมกับเปอร์มันเป็นคนละแบบกันคือของพีมจะเป็นเรื่องหน้ากับหน้าตาแต่ถ้าเป็นคอปเปอร์จะมีเรื่องมุมคอปเปอร์บอกว่าเปอร์เขาดูออกเลยว่าถ้าลงคลิปนี้ไปอ่ะมุมนี้แสงนี้จะเป็นยังไง
เขามีแบบแสงและเงา
ว่าคลิปผมอ่ะที่ทีมบีบอ่ะไม่มีคนดูเลยแต่ว่าเปอร์บีบให้อ่ะโอ้
แล้วซึ่งวันนี้ปิดเป็นแบบไม่ใครมองเห็นแล้วด้วยไปดูคนเดียวแล้ว
ตอนแรกต้องแบบว่าไม่มองกล้องก่อนเขาจะแบบยิ้มก่อนยิ้มแล้วก็มองฝั่งสักฝั่งหนึ่งแล้วก็หัวเราะกัน
ยิ้ม
เสร็จแล้วค่อย
แล้วค่อยมองมา
เย้
แล้วพึมพำพูดไปเรื่อยๆก่อนแล้วทอยก็มีหันไป
แล้วพอหันมองก็จะแบบ มี
ไม่มีเพลงคุณทำไปเรื่อย
เฮ้ยแต่มีทรงนะฮะ
เฮ้ยทำไม่ได้แล้วเขิน
เซียววีเมื่อกี้นี่มัมมี่นี่คือพี่สาวตัวเองนะ
เซียน TikTok ให้ approve ผ่านไหมคะ
ผ่านครับแต่ว่า
เดี๋ยวไปทำคลิปข้าวแกงแล้วกัน
ได้
ยืน
รอ
พูดเลยนะ
พูดแล้วนะครับพูดแล้วนะครับทุกคนต้องรอดูนะครับ
ได้มุมนี้มุมนี้มุมนี้
แล้วไง
แล้วก็แบบอะไรแบบนี้อ่ะเขินว่ะไปได้ต่อ
เฮ้ยแค่นี้อ่ะ
พี่นายเอาเลย
ก็แบบ แล้วมอง
ขนลุก
ถามตัวเองหน่อยแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ไปเรื่อย
เขินนะ
ไม่กล้ามันไม่เหมือนจริงเหรอก
ด timer 3 วิ
แล้วซูมทีหนึ่งปุ๊บ
กดซูมมันได้
ขนลุกอะทำไมเนี่ย
เอ้ยพอแล้วครับไป
อ่ะคนสุดท้ายคาดหวัง
ผมก็สืบทอดมรดกมาจากรุ่นใหญ่คนนี้ จะเอียงหน้ามา45องศา เจาะกล้องนิดนึงแล้วก็จะถามเปอร์ว่าเปอร์แสงได้หรือยังคือส่วนมากเปอร์เป็นคนถือโทรศัพท์ให้แล้วก็แบบให้อย่างนี้หามุมให้คือหาจนกว่าจะเจอผมก็จะเอียงหน้ามุมเดิม แล้วก็จะเปิดเพลงมาแล้วเพลงอ่ะที่ผมอ่ะส่วนมากเล่น TikTok จะเป็นเพลงที่แบบผมไม่เคยฟังมาก่อนไม่รู้เนื้อจริงผมไม่ตั้งใจ
มั่วเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนนี้ท้าความอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจพึมพำนะแค่ผมไม่รู้เนื้อจริงๆผมก็จะแบบขยับปากเล็กน้อยไม่ต้องตรงมาก
เคี้ยวฝรั่งอย่างเงี้ย
เราเน้นหล่อไว้ก่อนไม่ต้องตรงมากแล้วก็เขินๆนิดนึงลืมเนื้อ
สุดท้ายแล้ววันนี้เรามาถ่าย photoshoot กันใช่ไหมคะอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่โพสท่าได้เก่งที่สุดในวง 1 2 3เฮ้ยเราเชื่อ
เอาเฮ้ย
1 2 3 1 2 3
ผมรู้สึกว่าผมชอบทำอะไรแปลกๆอะครับแบบสมมติคนอื่นเขาโพสกันอย่างเงี้ยผมก็ มีอะไรต้องแปลกกับคนอื่นเขาเวลา
เช่นเมื่อกี้เอาขาขึ้น
ใช่ครับเมื่อกี้เอาขาขึ้นเดี๋ยวแต่เอาขารัดคอตัวเองแล้วเมื่อกี้ท่าไปเรื่อยมากเลย
ไม่รู้ดูจากรูปที่ผ่านมาที่เวลาจังโพสอะไรเงี้ยมันมีความแบบ character ชัดอะมีความแรปเปอร์หนุ่มอะแล้วมันมีความเท่บางอย่างแบบเวลาเพื่อดูรูปใน IG จังหรือว่าดูอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบมันรู้มุมตัวเองอะจังอะ
คือที่ฮาตอบจังเพราะว่าแบบฮาถ่ายรูปให้จังบ่อยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นคนที่เวลาถ่ายรูปให้แล้วแบบไม่เครียดอะแบบบางคนสมมติว่าฮาไปถ่ายด้วยแล้วจะรู้สึกว่าแบบอันนี้ดีหรือไม่ดีหรือแบบเขาจะชอบไม่ชอบแต่ว่าพอเวลาถ่ายจังอะรู้สึกว่าแค่กี่รูปก็ดีอะ ก็เลยรู้สึกว่าจังแบบถ่ายรูป
เจ้าตัวชอบอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็ลงตลอดนะที่ฮาถ่ายนี้ได้ลงตลอดนะ
นี่
คิดว่าเป็นพี่ขุนเพราะรู้สึกว่าแบบจะมีหลายครั้งมากที่เวลาพี่ขุนโพสแล้วผมจะแบบเฮ้ยคิดได้ไงอ่ะไอ้ท่าอะไรของเขาแบบพี่ขุนคิดได้ไงแล้วแบบพี่ขุนแกดูมีความแบบเป็นมืออาชีพในการแบบโพสท่ามาก
เพราะว่าคิดว่าแกมีประสบการณ์เยอะที่สุด
เราก็อาจจะแบบว่ารู้วิธีการโพสแล้วก็ตอนโพสดูแบบ professional สุด
ดูมั่นใจ
ดูมั่นใจ
ชอบอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนพี่ขุนชอบโพสแบบนี้
ในเพลง Limit Break Limit Break หลายห้าหลายห้า พี่ขุนชอบโชว์สันกลางครับผม
คุณรู้ว่าจะต้องทำอะไร ไม่ต้องเลยมาอย่า
คุณเขาจะรู้มุมหลอกตัวเอง
มุม4-5 องศา
ต้องมีมือต้องมาที่คอ
ไม่นั่นมองก็นั่งอย่างนี้
เมื่อกี้ได้สังเกตครับทั้งคลิปนั่งอย่างนี้
เราต้องแบบ
นี่นะมองกล้องอย่างนี้ นี่ฮะ
ไม่เขินนะ
ความจริงไม่ความจริงเราชอบจับกระเป๋าเว้ยเราบอกว่าหันแบบ4-5แล้วก็มองกล้องแล้วที่สำคัญคือต้องหายใจด้วยแบบ
จบไม่คิดมาก แค่นี้แหละ
หอบไหมหอบไหม
เร็วไปเลย
อันนี้น่าจะวิ่งมาไม่น่าจะ
โรงพยาบาลน่าจะอีกนิดน่าจะต้องเรียกรถโรงพยาบาล
ก้มหน้าอย่างนี้ก็หันขวา เดี๋ยวหายใจเบาๆพอ
แล้วก็ยกขาพาดคอ
เออ อุ้ยเป็นไง
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจัง เฮ้ย
ต้องมีเหนื่อยด้วยนะแบบว่าต้องมีขาวๆมันเต้นเสร็จ อันนี้ไม่หอบอันนี้ขำ เฮ้ยนี่ทำยังไงอันนี้ทำยังไง
ไม่มันทำไม่ได้
ก็จะมีหอบอะไรเงี้ยใช่ไหม อะไรเงี้ยนี่คือว่าไม่ได้เราไม่ได้
ก็ต้องก้มหน้าก่อนแล้วก็บอกว่า เอ้ย
เฮ้ยขนลุกขนพองไปหมด
มันจะเป็นแบบ
เดินมาปุ๊บต้อง inner
เขาหอบค่ะ
หน้าแย่มากเมื่อกี้ดูรู้เลยดูรู้เลยว่าหน้าแย่มาก
ยังไงก็ขอฝาก Mint Magazine Volume 18
คอลัมน์ Mint Debut แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
เย้